สวัสดีพี่น้องพบพ้อกันก็สวัสดีกันคือเก่า พี่น้องมื้อนี้สาวก้อยก็มาหาเลาะคือเก่าล่ะค่ะทุกคน มาหาเลาะสวนพี่น้อง สวน เบญสิริกิติ์คือเก่าหั่นล่ะค่ะทุกคน <laughs> วันหยุดค่ะพี่น้องวันหยุดก็เลยมาหาเลาะเล่น กะทรงฝนสิตกแล้วล่ะพี่น้องแลปื้อๆมาล่ะ บรรยากาศดีดีพี่น้อง ถ้าสาวก้อยอยู่ใกล้สาวก้อยก็สิมาทุกอาทิตย์อยู่ดอกค่ะทุกคน แต่ว่าสาวก้อยก็ขี่รถมาไกลเติบอยู่ นี่ค่ะพี่น้องต้นไม้ต้นไม้ บรรยากาศสดชื่นดีอีหลีเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศสดชื่นแรงพี่น้อง เป็นตาฝนตกบ่หมู่เจ้าว่า ข้อยว่าก็เป็นตาตกอยู่เดะพี่น้องมื้อ สิครึ้มๆมาแล้ว เป็นตามีเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ชุ่มชื้นเป็นตามีเห็ดเขาว่า สวัสดีทักทายกันซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง มาเล่นสวนนำพอได้ถ่ายคลิปนำเนาะพี่น้องเนาะ เป็นครีเอเตอร์เรา ถ่ายคลิปไปพร้อม มาหาพักผ่อนหย่อนใจพร้อมพี่น้อง เอ้า มาตอนนั้นคือจั่งป่าบัวคือจั่งซุ่มซุ่มสงสัยเพิ่นตัดใหม่พี่น้อง ข้อยมาตอนนั้นป่าบัวคือจั่งบ่เป็นแนว สงสัยเพิ่นสิเฮ็ดใหม่ เพิ่นตัดหญ้าตัดยุงใหม่ เออแม่นล่ะพี่น้องเพิ่นตัดออก เพิ่นตัดหญ้าออกจากป่าบัว ครึ้มดีพี่น้องครึ้มดี เทิงครึ้มเทิงแดดนั่นล่ะว่าสมกัน มีฮอดเรือพี่น้อง มีฮอดเรือ พี่น้องไปขี่เรือนำข้อยบ่ ขี่เรือเฒ่าขี่เรือขี่เรือเก็บดอกบัว อยากได้ดอกนั่นดอกนี้ <laughs> คือในหนังนั่นติ ป๊าดพี่น้องดอกบัวเนี่ย มาเหี่ยวเฒ่าปานข้อยแท้น้อดอกบัวนี่เนาะ พี่น้องเบิ่ง น้ำมันบกพี่น้อง น้ำมันน่าจะบกค่ะทุกคน เฮ็ดหยังล่ะเฒ่า
ว้า
ปลาบ่ ปลาข่อเอามาป่นนำ อิหยังล่ะถิ้มขนมให้ปลา
ตู้ปลาเข็งตัวแบบใหญ่
ปลาเข็งใหญ่บ่ มันก็สิมีเบิดซุอย่างซุแนวแหล้ว
โอ้ปลาเข็งตัวเก่ง
<laughs> แล้วมาพ้อปลาเข็ง บรรยากาศดีพี่น้อง ผู้ใดมักเต้นสายเต้นเนาะค่ะเนาะ มาเต้นได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เต้น เขากำลังฮิตเพลงหยังเกาะเฒ่า เขา
หือ
อั่นเขากำลังฮิตเพลงหยังเกาะกัน
เพลงบ่มอเตอร์ไซค์ห้าง
บ่แม่น โอ้เพลงตัวเขายันรถนั่นบ่ เออเพลงนั่นล่ะพี่น้องที่เขายันรถสาวก้อยก็บ่รู้จักชื่อเพลงเนาะค่ะเนาะ เขาฮิตหลายเพลงกันอยู่ช่วงนี้นั่น นี่พี่น้อง มาหาหลีเต้นนำหมู่นี้ก็ได้ตั่วนี่ผู้ใดมักเต้นพี่น้อง นี่มาหาหลีเต้นนำหมู่นี้ก็ได้ โอ้ปลา ปลาหนอกปลานิลพี่น้องปลาหลายหลายพี่น้องสิบ่เห็นนำข้อยดอกว่า ปลา ข้อยอยากเต้นเป็นเดะพี่น้องข้อยสิมาหาอั่นเต้นนำหมู่นี่ ข้อยก็อยากอายอยู่แต่ว่าคันแม่นข้อยมักเต้นข้อยก็สิมาลี้เต้นนำแกนี่นะพี่น้องนำแจนำมุมติ บรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดี ตั้งมาหาถ่ายคลิปนำมาหาเลาะเล่นนำพี่น้อง น้ำมันบกตั่วนี่ ข้อยมาตอนนั้นน้ำยังยังบ่ทันบกอยู่เดะพี่น้อง ปลาหลายแรง
หัวตอนแบบงามไหมหัวมันสี
ข้อยอั่นกล้องข้อยก็กลับบ่ได้เฒ่า
หัวมันสีทองทอง
ปลาบัวพี่น้อง
ครับผม
เต้นในดอกก็ได้ตั่วเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เคยกินอาหารเลยเนี่ย ไม่กินน้ำคุณ
เฒ่าจะได้ดอกไม้จะได้ดอกบัวนั่น
เออปลาตัวนั้นตัวแบบงามเลย
นั่นจะได้ดอกนั่น ฮะ
นั่นหัวมันสีทอง
ปลาสีทองเขาเอิ้นปลาหยังบุนี่
โอ้โหหัวมันสีทองทองพุ่งเข้าไป
อืม
ที่ยังไป
สวยงามพี่น้องสวยงาม โอ้ยนั่งเซามีแรงก่อน ย่างมาไกลเติบแล้วล่ะพี่น้อง ข้อยหงายท้องลงนี่หมู่เจ้ารับเอาข้อยแหน่เด้อ <laughs> นั่งก่อนบาดเมื่อยนั่งก่อน นั่งถ่ายนั่งเว้าคลิปก่อนพี่น้อง
ย่างขนมเปิดมันปลาขึ้นไป
โอ้ยซื้อมาให้คนกินเด้อ ปันขนมนั่นเด้อบ่ได้ซื้อมาให้ปลากินเด้อ
ใจบุญเนาะ
เอามาให้กินนำแหน่ไปให้แต่ปลากินเบิด โอ้ย
ใจบุญคุณค่า
<laughs> เพิ่นตัดออก เพิ่นตัดออกมันปลงใหม่จักต้นหยังดอกพี่น้องเพิ่นตัดออก บรรยากาศดีพี่น้อง ต้นอิหยังเนาะแนวนี้เนาะ พี่น้องเบิ่ง ต้นอิหยังแนวนี้ คือจั่งเคยเห็นนำทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเราอยู่แม่นบ่หมู่เจ้าว่า อืม สกายวอล์กพี่น้อง ว่าสิขึ้นไปย่างเล่นเทิงสกายวอล์กไปถ่ายคลิปอยู่ เจ้าเห็นบ่ สกายวอล์ก โอ๊ย มันตาเต้นดีแรงพี่น้องเป็นตายืนเต้นดีแรง เอาจักเพลงซะบ่น้อ <laughs> เอาเพลงมันมัน อั่น ข้อยเห็นอั่น หมู่เพิ่นก็มาเต้นหลายคนอยู่เดะพี่น้อง อั่นวัยรุ่นน่ะแหม เพิ่นตั้งกล้องไว้เพิ่นก็เต้นแหมพี่น้อง เห็นเพิ่นเต้นหลายคนอยู่ เท่านี้ล่ะค่ะพี่น้องไปหาถ่ายคลิปอีกก่อนเด้อ